สวัสดีจ้าก่อนลูกแล้วสวัสดีจ้าแม่แม่ FC ไหนลูกแล้วแล้วคนเก่งแล้วโอ้โหเดินเมินเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นๆแล้วนะคะ5 โมงกว่าแล้วนะคะ ช้างของเราทุกเชือกนะคะรออาหารจากพ่อกี้อยู่นะคะพ่อกี้ยังไปตัดหญ้ายังไม่มานะคะ นี่ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะมาดูน้องใบบุญรอพ่ออยู่นะคะเราเล่นกับพ่ออยู่นะคะ ใบบุญ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วลูก5 โมงกว่าแล้ว จ้าเอ๋ ทุกเชือกนะคะยืนรออาหารจากพ่ออยู่นะคะ พ่อกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ทานต้นสับปะรดรอไปก่อนนะคะ ทางนี้ก็น้องกาลเกตนะคะเนี่ยค่ะ เกตอร่อยไหมลูก อร่อยไหมจ้าสาวสวย นะคะรออาหารจากพ่อกี้นะคะกินต้นสับปะรดรอไปก่อนนะคะเพราะว่าพ่อยังไปตัดหญ้านะคะ ตัดวันละ คือตัดเช้าเย็นเลยนะคะ ตอนเช้าไปตัดสับปะรดตอน เย็นก็ไปตัดหญ้านะคะ ใบบุญจ้าใบบุญรอพ่อนะคะอยากเล่นกับพ่อนะคะ เล่นกับแม่เหมยก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าเดี๋ยวพ่อมา ส่งเสียงตอบนะคะ อ๋อตอนนี้พ่อกี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ดูอาการน้องใบบุญนะเนี่ยค่ะพ่อขับรถมาตรงนี้แล้วนะคะ มา พ่อขับมาถึงมาแล้วนะคะ ตัดหญ้ามาแล้วนะคะ ดูน้องใบบุญของเรานะคะ จะทำยังไงคะได้ยินเสียงรถพ่อแล้วจะทำยังไงคะ ดู พี่ขาวก็วิ่งรับพ่อนะคะ เนี่ยค่ะเป็นความรักความผูกพันนะคะของสัตว์ทุกเชือกทุกตัว ขนาดพี่ขาวนะคะเนี่ยค่ะวิ่งรับพ่อเลยนะคะ นี่สวัสดีพ่อเลยนะโอ้ส่วนน้องใบบุญของเราฟาดงวงฟาดหา <laughs> ดีใจนะดีใจพ่อมาถึงนะคะ ดีใจที่พ่อมานะคะ วิ่งรอแล้วค่ะรอพ่อแล้วอู้ดีใจมากเลย ดีใจดูสิคะ <laughs> ดู ทั้งพี่ขาวทั้งน้องใบบุญนะคะทั้งเจ๊เหมยวิ่งใส่เลยนะคะ โอ้โหดูน้องใบบุญของเรานะคะวิ่งรอพ่อเลยนะคะ พ่อพอแล้วจอดพ่อกับ น้องใบบุญเรียกนะคะ ตอนนี้ก็ลงหญ้าให้ น้องกาลเกตทานแล้วนะคะเนี่ยค่ะพ่อกี้ได้หญ้ามาเต็มรถเลยนะคะไปคนเดียวนะคะนี่ ลงให้น้องกาลเกตทานนะคะ
ใบบุญใบบุญใบบุญไทยเนี่ย ใบบุญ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  ใบบุญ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 
<laughs> น้องใบบุญก็ได้เล่นกับพ่อแล้วนะ <laughs> รอเล่นตั้งนานนะคะ
ไปบุญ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 ไหนมันรู้จักไอ้จี้เลยบ่ ไปบุญไปบุญ
เล่นกับตาชนตาชนก็ไม่เล่นด้วย
หยุด หยุด
แต่คนไม่กล้าไปเล่น
ไปบุญ
เล่นไม่ได้เรามาคนละ
ไปบุญไปบุญ ไปบุญ ไปบุญไปบุญ
สวน
ไปบุญไปบุญ
ทุกวันนี้โรคกำลังเยอะ
ไปบุญ
โอ้ดู
เลยไม่อยากจับเขา
นี่เป็นยังไงคิดถึงพ่อมากบ่เป็นยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดีใจ
มันอยากเล่นด้วยอยู่แต่ทุกวันนี้มา
อุ้ยดีใจอุ้ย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 
นวมแหละงวดนี้ <laughs> ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆ
อุ้ย มานี่มานี่จักจี้สิจักจี้สิดูจักจี้เลยบ่ดูจักจี้เลยบ่ดูจักจี้เลย
เนี่ยขาวก็พอขาวนะอยากเล่นเหมือนกันนะ
วิ่งตามลูกชายเองวิ่งไปวิ่งมา
ดูอยากช่วยพ่อนะอยากช่วยพ่อขนหญ้าลงนะ
ดึงเอาฝั่งนู้นนะดึงแข่งกับพ่อเอง
<laughs> ดึงแค่ดึงกินละ
ดึงเลย
<laughs>
พ่อเองดึงมาแล้วมึงดึงไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจากไปว่า
โอ้เจียงกัน แม่จาไอจาตุกไอจาไอ ปอบเลยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับวันนี้ก็เพิ่งมาตัดอาหารครับเช่นเคยครับพรุ่งนี้ครับเวลา 13:30 น.ครับ ฝากแม่ FC หลายท่านด้วยครับถ้าว่างก็แวะเวียนเข้ามาติดตามช่องของเราด้วยครับพรุ่งนี้จะมีการไลฟ์สดอาหารช้างเพื่อช้างตกงานและเพื่อสมทบทุนน้องการะเกดนะครับตอนนี้ยังขาดคะแนนไปจำนวนมากแล้วก็พรุ่งนี้ครับ 13:30 น.ครับเจอกัน ทางไลฟ์สดครับมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าอีกมากมายครับที่เราให้ FC หลายท่านได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามีโครงการดีๆหลายอย่างครับพรุ่งนี้ โอ้เหนื่อยครับพี่น้องครับ ดูใบบุญครับ
ให้บุญอยากช่วยนะคะ
แต่ช่วยพ่อเอาหญ้าลงครับดูสิครับ
<laughs>
ลูกสาวอยากช่วยครับพยายามจะช่วย ไหนช่วยยังไงใบบุญจะช่วยดึงเหรอ ใบบุญมานี่ ใบบุญ มานี่มานี่ไหนอยู่ตรงไหน ดูสิ ใบบุญ ฮะ ไปขโมยอะไรของพ่อ ไปแล้วไปแล้ว ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจการทำช่องของเรานะครับถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยใบบุญมาฝากแม่ FC เร็ว มานี่ ใบบุญบอกไม่เอาด้วยเราจะเอาตัวรอดอย่างเดียวจะเล่นอย่างเดียว ไปแล้วครับ นะครับอยู่ประมาณนี้ครับตอนเย็นก็อาหารให้ทานประมาณนี้ครับทางของเราครับมีอาหารการกินเรียบร้อยครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้กินของหวานนี่ครับจากแม่ FC หลายๆท่านนะครับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากร่ำร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทานอาหารก็ตัวอย่างอร่อยครับตอนเย็นนี้สวัสดีครับ มาแล้ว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 ชนแม่หมวยแล้วชนแม่หมวยแล้วมันชนอะไรอยู่ตรงนี้ล็อกไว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 ้ล็อกล็อก ดื้อนี่เดี๋ยวนี้ดื้อนะเดี๋ยวนี้นี่ ดื้อนะเราเนี่ยดื้อนะเราเนี่ย
แล้ว
ตรงตอกเลย
เดี๋ยวพ่อก็จะเอาหญ้าไปให้พ่อขุนช้างและก็พี่หม่ำนะคะ ที่ตกมันอยู่ทางโน้นนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้ทุก
โดนทำไมนางให้หมอตัวเองไหม
ท่านมีความสุขมากๆนะคะ
ที่หายก็ตามเลย
รุด โอ้ได้ช่วยมึง รุดทำไมแน่เลย
สวัสดีค่ะ
ตายกัน
ใบบุญใบบุญสวัสดีแม่แม่ FC ก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อนลูกแล้วสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
หยุดหยุดหยุดโดนแกล้งอีกแล้วล็อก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 ไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ไม่ไปล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แหมไปมือว่าพ่อมาล็อกอะไรหนูเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูขาสิดูขาสิจะเตะแต่ขาหลังอย่างเดียวเนี่ย โอ้ยายหมวยบอกว่ามาทำอะไรเนี่ยจะกินหญ้า